เหตุการณ์ผ่านไปเป็นเดือนแล้วค่ะ การ์ดร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าคือในร้านก็มีคนเมาและป่วนหน้าที่การ์ดก็คือไประงับเหตุปรากฏว่าไอ้คนเมามันกลับไปที่รถแล้วมันถือมีดดาบมาแล้วก็มาฟันเขาว่านิ้วขาด แล้วเรื่องก็เงียบผ่านมาเดือนนึงแล้วไปฟังเขาหน่อยค่ะ
เนี่ยมีดเนี่ย มันเอามีดซ่อนซ่อนไว้เหรอ เออ เนี่ยมีดแต่มันเอาซ่อนข้างๆอ่ะ มันเอารถไปจอดแล้วมันเอามีดมาวางนี่หมดเลย อ๋อ เพราะมันเตรียมมันเตรียมการมาแล้วมันเอารถจากข้างหลังเนี่ยมันไปจอดข้างหน้าที่ถนน
เขาก็พยายามอธิบายประกอบคลิปนะคะว่าชายผู้ชายหกคนที่เห็นเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะคืออาละวาดอยู่ในร้านที่เขาดูแลค่ะตลาดบิ๊กฟู้ดซอยสุพรรณปลวกแดงระยองตั้งแต่ยี่สิบสองมีนานะคะขออภัยยี่สิบสองมกราคมค่ะซึ่งทำให้การ์ดที่ดูแลร้านนี้นะคะ นิ้วขาดเลยค่ะ เห็นพันผ้าก๊อตไหมคะ หายกี่นิ้วเดี๋ยวว่ากัน นายวสันต์มีสุยค่ะอายุสามสิบเอ็ดร้องสื่อเลยบอกหกคนกินเหล้าในร้านหาเรื่องก่อกวนลูกค้าเขาหน้าที่การ์ดก็เข้าไปตักเตือนหกคนไม่พอใจ กลับออกจากร้านไปแล้วเข้ามาใหม่พร้อมมีดพร้อมปืน จากนั้นไล่ฟันเขานิ้วชี้ขวาขาดค่ะ นิ้วกลางนิ้วนางเกือบขาดค่ะ คุณหมอต้องเย็บสามสิบเข็มตอนนี้นิ้วไม่มีความรู้สึกเลยฟังเขาหน่อยค่ะ
นิ้วขาดก็มีนิ้วชี้ครับที่ขาดไปหนึ่งข้อ นิ้วกลางขาด ขาดห้อย
ครับ
ต่อได้แต่ไม่มีความรู้สึกตอนนี้ได้ดามเหล็กอยู่คือดามเหล็กอยู่คือนิ้วกลางกับนิ้วนางครับ รวมทั้งหมดเป็นสามนิ้วหลังจากที่ผมโดนฟันก็ พักฟื้นอยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์ และกลับออกมา
แล้ว คู่กรณีเนี่ยเขาติดต่ออะไรหาเราไหม
ไม่มีครับคู่กรณีไม่มีการติดต่อมา
อย่างที่บอกหกคนจับได้ห้าหนีไปหนึ่งและไอ้ห้าคนที่ถูกจับสภ.ปลวกแดงก็ปล่อยตัวในคืนวันที่ถูกจับเลยจนวันนี้ครบหนึ่งเดือนเต็มไม่มีความคืบหน้าเลยถามตำรวจ
ตอนนี้ได้ดามเหล็กอยู่คือดามเหล็กอยู่คือนิ้วกลาง
ต้องไปถามอ่ะ ตำรวจไม่เคยสอบปากคำเขาด้วยอะค่ะ
รวมทั้งหมดเป็นสามนิ้ว
อืมกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมวันนี้ก็ลำบากมากต้องกลายเป็นคนทุพพลภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ตกงานอีกขาดรายได้นะคะ
ครับ ไปหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวคงต้องให้ทางปลวกแดงชี้แจงอะค่ะ
มันจะทำงานยังไงไม่มีความรู้สึกกับนิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด